สวัสดีค่ะ พบกับอีฟโตโยต้าโคราช1988 สาขาบายพาสอีกแล้วนะคะ วันนี้อีฟก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาชมกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner Leader S นะคะ ที่ใส่อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เป็น Rugged Set นะคะ Rugged Set ของเรามีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวอีฟพามาชมนะคะ แต่ก็จะมีในส่วนที่คันนี้เนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมที่ไม่ได้เป็น Rugged Set นะคะ มาดูด้านหน้าได้เลยค่ะ ชุด Rugged Set ของเรานะคะ ก็จะเป็นชุดแต่ง Fortuner แบบ Wide Body นะคะ ก็จะได้กันชนล่างแบบนี้นะคะครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ อยู่ในเซตนะคะ เป็นเซต Rugged เลยค่ะ ก็ดูเท่ดุดันนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ตกแต่งไฟหน้าเป็นก้างปลาเพิ่มเติมนะคะ พร้อมกับใส่โลโก้แก้วด้านหน้านะคะ ให้ดูเป็น GR Sport ค่ะ ด้านข้างค่ะ ก็มาพร้อมกับล้อแม็ก Oasis ขอบ 18 พร้อมยางนะคะ ที่เราใส่ให้นะคะ ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นซุ้มล้อที่อยู่ในเซต Fortuner Wide Body เช่นกันนะคะ ซุ้มล้อโป่งนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กที่เรา คิดค้นนะคะ แล้วก็ ออกแบบนะคะ เพื่อลูกค้า Toyota โคราช1988 ของเราค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์คาดข้างตัวรถนะคะ ที่มาให้นะคะ เป็นสติกเกอร์ Rugged นะคะ ที่เป็นเซตตกแต่งคิดค้นมาโดยเฉพาะค่ะ ล้อแม็กนะคะ ดูดีมีความลงตัวมากนะคะ รับกับซุ้มล้อแบบ wide body ส่วนตัวนี้นะคะทำหลังคาดำเพิ่มเติมค่ะ คันนี้ก็คือทำเป็นสีหลังคาดำให้เลยนะคะคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เราสามารถทำสีหลังคาดำได้นะคะ พร้อมกับลงทะเบียนจดทะเบียนหลังคาดำให้และรับประกันงานด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ และนี่ค่ะพวงมาลัย LC 300ค่ะ เป็นพวงมาลัยที่ดูหรูหราเท่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ระบบล็อกความเร็วได้แน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายผ่านบลูทูธได้เช่นเดียวกันค่ะ และเบาะหนังค่ะ เบาะหนังตัวนี้นะคะ เราปักหัวหมอนเป็น GR Sport นะคะ เป็นการออกแบบพิเศษของ Toyota โคราช1988 เลยนะคะ เบาะหนังตัวนี้มีความแตกต่างตรงนี้ค่ะ เราใส่ความเป็น Kevlar ลงไปนะคะ ที่ฝาประตูข้างแล้ว แล้วก็ยังใส่ไปที่เบาะด้วยนะคะ ดูที่เบาะค่ะ เบาะก็จะมีการเย็บลวดลายที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ ดูเท่ลงตัวสไตล์ 1988 โคราชของเราค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นชุด Fortuner Wide Body นะคะ ด้านหลังกันชนท้ายตัวนี้ เราก็เป็นชุดตกแต่งนะคะ ของเราค่ะ พร้อมกับใส่ตัวแผ่นยางบังโคลนแต่งนะคะ ให้มันดูเป็น 4 wheel off road ดูเท่ดุดันนะคะ คือเราแต่งแบบไม่เหมือนใครจริงๆนะ และก็ไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะ เลียนแบบยากมากๆเลยเด้อ ถ้าอยากชมตัวจริงนะคะ น้องก็จอดอยู่บนโชว์รูม Toyota โคราช1988 สาขาบายพาสนะจ๊ะ มาดูกันได้จ้า อ่ะพอมาดูด้านข้างเสร็จแล้วในเซตที่จะได้อีกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ฝาครอบถังน้ำมันตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในชุด RUGGED SET นะคะ มือเปิดนอกดำเงาก็อยู่ในเซตเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างก็คือครอบกระจกมองข้างสีดำเงาเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็อยู่ในเซต RUGGED SET เช่นกันค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถโทรหาอีฟได้นะคะ ที่เบอร์ 0885950592 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ